ครับหลังจากที่เราได้เซ็นสัญญาว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ขนาด diameter สิบแปด เซนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ ไซต์งานนี้นะครับลงเสาเข็มเพื่อรองรับโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับ เป็นเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับจำนวน หก ต้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับไซต์งานนี้เป็นไซต์งานต่อเติมทั้งสองอย่างเลยนะครับ ต่อเติมโครงหลังคาหน้าบ้านและครัวหลังบ้านนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นต่อเติมโครงหลังคากันสาดด้านข้างบ้านนะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่เราทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมด หก ต้นนะครับ เพื่อรองรับโครงสร้างหลังคาขนาดไซส์ L นะครับเมทัลชีทฉนวน พี ยู นะครับ เรามาดูโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ตามผมมาเลยฮะ ก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่านะฮะเราตอกเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับ เพื่อรับโครงสร้างของโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับ เราตอกจนถึงได้โบเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น footing ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็จะขึ้นโครงสร้างได้เลยครับด้านนี้นะครับเป็นโครงหลังคาที่เป็นรูปลักษณะตัว L นะครับ ตรงนี้นะครับจะทำการติดตั้งตัวประคองรางน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคารางน้ำซ่อนรูปนะครับ เดี๋ยวทุกคนตามเข้ามาดูทางนี้ครับ ด้านนี้นะครับเป็นหลังคากันสาดสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันนะครับผมนี่เดี๋ยวดูด้านนี้เลยครับ ด้านนี้นะครับเป็นเสาแผงค้ำยันนะครับ เพื่อรับโครงหลังคาที่ยื่นออกมานะฮะ ส่วนเหล็กที่เราใช้นะครับ ต้องบอกกันว่าเป็นเหล็กไซส์ L นะครับที่เราจัดให้คุณลูกค้านะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับ เราใช้เหล็กสี่คูณสองล่างนะครับ เหล็กหกคูณสองบนนะครับ แล้วส่วนแปรนี่เราใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับทุกคน ส่วนจันทันก็เป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ คลิปหน้านะครับเราจะพามาดูหลังจากที่มุงหลังคาเมทัลชีทเสร็จแล้วนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจเพจผู้รับเหมาซื่อตรงเจ้าของบ้านมั่นใจนะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ